จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครนะครับที่เราเนี่ยกำลังจะได้ดูในอนาคตของค่ายโคลีเซียมนะครับโคลีเซียมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นค่ายหนึ่งนะครับผมที่น่าจับตามองของทางช่อง7สีเพราะว่าด้วยความที่ทำละครบู๊มาตลอดและเป็นละครบู๊ออกแนวที่แบบว่าไปบู๊ในป่าก็เลยทำให้เรตติ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับเปิดตัวของต้นปีไปเนี่ยก็เรตติ้ง 8.9 นะครับเรื่องเจ้าสมิงเนี่ยแล้วก็ล่าสุดเรื่องตะกรุดโทนที่เพิ่งจบไปนะครับก็ได้เรตติ้งตอนจบไป 8 นะครับก็คือเป็นเรตติ้งที่สูงของทางค่ายโคลิเซียมเนี่ยที่ทำเอาไว้เลยและปีหน้าเนี่ยเรากำลังจะได้ดูอีก 2 เรื่องนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเรื่องอะไร
เพิ่งเปิดกล้องไปนะครับผมนั่นก็คือเรื่องทะเลเดือดนะครับทะเลเดือดเนี่ยได้หลุยเฮดนะครับประกบคู่กับทัพทิมอัญญลินนะครับเมื่ออดีตหน่วยซิลที่เพิ่งพ้นโทษมาเพราะถูกใส่ร้ายต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปราบปรามอิทธิพลเถื่อนและตามหาสมบัติโบราณที่หายไปเขาจึงต้องใช้ความสามารถที่มีร่วมกับน้องชายมากฝีมือและเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวมาทำภารกิจนี้โดยมีชีวิตหญิงคนรักและมนุษยชาติเป็นเดิมพันนะครับอดีตหน่วยซิลเนี่ยน่าจะเป็นหลุยเฮดนะครับถูกใส่ร้ายนะฮะให้ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเขาเนี่ยต้องมาเกี่ยวข้องกับการปราบปรามอิทธิพลเถื่อนแล้วก็ตามหาสมบัติโบราณนะครับเลยร่วมมือนะครับผมกับน้องชายน้องชายนี่น่าจะเล่นรับบทโดยโอ๊ตรัตทีนะครับและเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวมาทำภารกิจนี้นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะ 3 คนที่เห็นในรูปหรือเปล่าหรือว่าในโปสเตอร์นี้เขาจะไม่ให้ดูแบบรูปตัวโกงเลยหรือว่า3คนนี้คือตัวโกงอันนี้เราไม่รู้ว่าใครรับบทเป็นใครนะครับโดยมีหญิงคนรักและมนุษยชาติเป็นเดิมพันหญิงคนรักก็น่าจะเป็นทัพทีมอัญญลินฮะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะครับทะเลเดือดน่าจะได้ดูเรื่องถัดไปนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมที่ถ่ายทำกันไปแล้วรวดเร็วมากๆแล้วก็เปิดกล้องนะครับผมบวงสรวงไปพร้อมกับเรื่องทะเลเดือดนั่นก็คือเรื่องคนเหนือคนนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้พี่เอกรังสิโรจน์นะครับผมมากำกับด้วยนะครับพระนางก็คือยูโรยศวรรษนะครับประกบคู่กับเนยประภาดาครับเรื่องราวของผู้กองหนุ่มที่ปลอมตัวเข้ามาสืบหาของกลางที่ถูกขโมยไปจนกลายเป็นคู่ปรับกับผู้หมวดสาวมากฝีมือแต่เพราะต้องพัวพันกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลทำให้ความใกล้ชิดก่อตัวเป็นความรักขณะเดียวกันเขาต้องเผชิญกับอดีตคนคุกที่อยู่ฝั่งศัตรูและนักข่าวหนุ่มไฟแรงที่มักจะขัดขวางงานของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจกว่าที่เขาจะรู้ตัวว่าทั้งคู่คือพี่น้องกันที่พลัดพรากกันไป พวกเขาก็ฟาดฟันจนเกือบจะสายเกินไปนะครับเป็นเรื่องราวของผู้กองหนุ่มนะครับนั่นคือยูโรเนี่ยปลอมตัวเข้าไปสืบเกี่ยวกับของกลางที่ถูกขโมยไปนะครับแล้วก็ได้ไปเป็นคู่ปรับกับผู้หมวดสาวนะฮะก็คือเนยประภาดาเขาเนี่ยได้ทำภารกิจร่วมกันเลยแบบว่าเกิดความรักขึ้นมานะครับแต่ว่าผู้กองหนุ่มเนี่ยเขาต้องเผชิญหน้ากับคนคุกนะครับซึ่งอยู่ฝั่งศัตรูนั่นเองนะฮะแล้วก็ชอบมีนักข่าวใหม่ไฟแรงเนี่ยชอบมาขัดขวางเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจในงานของเขานะครับและเขาเนี่ยฟาดฟันกันระหว่างผู้กองหนุ่มกับคนคุกเนี่ยมารู้ที่หลังว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันไปนะครับกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็ทุกอย่างก็เกือบจะสายเกินไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นอีกพล็อตเรื่องหนึ่งที่ก็น่าสนใจดีไม่รู้ว่าทางค่ายโคลิเซียมเนี่ยจะถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงแต่ว่าผมว่าโปสเตอร์เนี่ยโหดูอลังการแล้วแบบน่าดูมากนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังถ่ายทำอยู่2เรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องทะเลเดือดกับคนเหลือคนนะครับและที่เคยบอกว่าจะเสนอละครเนี่ยไปพร้อมๆกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องเผาขนนะครับและมีข่าวแว่วๆมาว่าเรื่องเผาขนเนี่ยกำลังจะวางพระนางแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยลุ้นอยู่ว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะมีการเปิดโพลให้เราเนี่ยได้รับรู้พระนางกันเร็วๆนี้ ส่วนเรื่องเพชรพระอุมานะครับที่เคยมีข่าวว่าทางค่ายโคลิเซียมเนี่ยมีการพูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดผมก็ได้ทำคลิปมหากาพย์ไปแล้วว่าลิขสิทธิ์ของทางช่อง7สีนะครับได้หมดไปแล้วนะเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยเพราะว่าทางทายาทของคุณพนมเทียนนะครับได้มาคอมเมนต์ต่อแฟนคลับใน Facebook ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องเพชรพระอุมานะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยหมดไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยาและไม่มีแนวโน้มว่าทางช่องเนี่ยจะติดต่อมาเพื่อขอต่อลิขสิทธิ์นะครับก็เลยคิดว่าเพชรพระอุมาเนี่ยคงไม่ได้ทำแล้ว อันนี้ก็เป็นละครที่เราเนี่ยจะได้ดูกันในปีหน้านะครับและในปีหน้าเนี่ยจะมีการเปิดโพลเรื่องอะไรอีกนะครับผมจะเป็นเผาขนหรือเป็นเรื่องใหม่ก็รอติดตามแล้วกันเนาะในปีหน้าเนี่ยจะมีละครให้เราได้ดูอีกเยอะแยะมากมายนะครับเป็นกำลังใจให้กับค่ายละครทุกๆค่ายด้วยละกันเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ